ส่วนคู่นี้ครับในคู่ที่สองของรายการครับก็เป็นคู่ปรับเก่าเช่นกันครับ ในอดีตนั้นเคยเจอกันมาสองครั้งเป็นนักชกในมุมน้ำเงินครับบูราลีอิชามจากโมร็อกโกเสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับทางด้านก้องนำชัยยังไม่เคยชนะบูราลีอิชามครับแต่ว่าครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสองไฟต์รวมๆที่ทั้งคู่เจอกันนั้นแผลแตกครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบเข็มครับพี่น้อยครับ แหมสองไฟต์ที่เจอกันมาแตกทุกไฟต์และก็ทั้งคู่เลยครับที่แตกวันนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกครับว่าจะแก้ตัวได้หรือเปล่าครับสำหรับนักชกไทยอย่างก้องนำชัย วันนี้เจอกันในพิกัดหกสิบกิโลกรัมครับทางด้านมุมน้ำเงินกันก่อนครับบูราลีอีชามครับ นักชกจากโมร็อกโกในวัยยี่สิบห้าปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังนั้นแพ้สองชนะหนึ่งครับ จากสังกัดค่ายมวยเบซาร์วอริเออร์อะคาเดมี่วันนี้ก็ได้เบซาร์แหละครับ หัวหน้าสังกัดขึ้นมาถอดมงคลด้วยตัวเอง ส่วนทางด้านมุมแดงครับก้องนำชัยไทเกอร์ยิมหรือว่าเดิมก็คือก้องนำชัยสอจิตสว่างอะไหล่ยนต์ครับนายกิติก้องชัยสุวรรณ ศอกสายฟ้าจากอำเภอกระสังครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัยยี่สิบห้าปี อายุนั้นเท่ากันเลยครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรในสามฟอร์มหลังนั้นแพ้สองชนะหนึ่ง จากไทเกอร์ยิมครับที่สมุทรสาคร เอาละครับเคยเจอกันมาสองครั้งได้เลือดทั้งสองครั้ง การันตีได้เลยครับว่าคู่นี้เดือดแน่ครับเอาละครับยกที่หนึ่งครับ
นี่แหละครับแม่ฉายาศอกสายฟ้าไม่ได้มาช่วยช่วยธนาอานก้องนำชัยครับ ก็มั่นใจว่า ครั้งนี้ก็น่าจะมีเลือดครับคุณหลีเจียงครับเพราะก้องนำชัยก็ประเภทชอบแลกชอบบวกเหมือนกัน
กรรมการชัยนาฐานวิเศษครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที ซ้ายกับขวาครับเล่นเบาๆเล่นเบาๆไปที่พับใน พยายามจะขู่พยายามจะทำลายจังหวะของก้องนำชัยเลยครับ
ก็เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้ทางเป็นอย่างดีครับไม่ต้องดูเหลี่ยมดูเชิงก็เสียเวลา บุรีนี่ทักทายไปก่อนครับหัวร้อนก่อน เขี่ยล่างพยายามจะเติมหาจังหวะมาแล้วครับแข้งซ้ายข้างหน้าก็เป็นนำชายโครงครับ
เป็นทางด้านบูราลี่ที่เปิดเกมเดินเข้าหาก่อนครับ ขวากระแทกเข้ามา ถีบด้วยซ้ายอีกทีครับทางด้านบูราลี่
ก้องนำชัยในใจเย็นมากเกินไปก็ไม่ดีครับ จะเป็นการเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้โจมตีก่อน โดนแล้วก็ต้องเอาคืนครับ
เนี่ยก็ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งเลยครับว่านักชกต่างชาติทุกคนนั้น มีการตรวจเชื้อไวรัสโควิดครับ แล้วก็มีใบรับรองแพทย์รวมไปถึงนักชกต่างชาติทุกคน นะครับแล้วก็คนไทยไม่ได้มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศไทยในช่วง สามถึงสี่ เดือนหลังนี้เลยครับก็เป็นนักชกที่อยู่ในประเทศไทยครับไม่สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือบ้านเกิดของตัวเองได้ครับ
ก็เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในกฎเกณฑ์ตลอดครับหรือจริงครับ
เป็นไปตามกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่มอบคู่มือมาให้ครับในมวยไทยในระบบปิดครับ
ครับผม
อ้าวเบรกเกมมาสักนิดหนึ่งครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านก้องนำชัยเลยครับสำหรับกรรมการชัยนาทฐานวิเศษ
เอาละครับจากนี้ไปก็นำชัยได้กดดันแล้วครับถอยแบบเดิมไม่ได้นะอ่าแล้วแข้งขวามาโดนเตือนแล้วต้องขยันมากกว่านี้ก้องนำชัย
หน้าไม้ก็เริ่มแรงขึ้นแล้วครับ อ่าก็ถูกเตือนครับก็ต้องออกอาวุธแหละครับ
นี่แหละครับซ้ายกับขวาครับวางไปแม่นๆนี่ชายโครงเปิดตลอด
ต้องได้จังหวะนี้ครับ เตะขวาแล้วจิ้มตามครับ บูลลี่ดึงเตะซ้ายนั้นถูกดึงครับอ่านะครับก้าวเข้ามาแต่พอง้างศอกในบูลลี่แกรู้ทันครับ
เนี่ยสปริงข้อเท้ายังดีครับบูลลี่เอ้าเว้ยจามศอกซ้ายเข้ามาเอาคืนด้วยของมีครับครับบูลลี่
ศอกสับเข้าไปบริเวณหน้าผากเลยครับแต่ยังไม่แตกครับวางซ้ายอีกทีครับบูลลี่ดู footwork ครับ แต่ยืนด้วยปลายเท้าเนี่ยทำให้การเข้าออกนั้นค่อนข้างเร็วครับ
นี่แหละครับการโจมตีหลากหลายแบบนี้ก้องนำชัยหนักใจหรือเปล่าครับบูลลี่ซ้ายหวดมา
เตรียมจะยกตั้งแล้วบังอาวุธของทนานบูลลี่แล้วลอยตัวมาถูกถีบกระเด็นเลยครับ
เอาละครับเสียหลักครับก้องนำชัยไม่เป็นไรครับล้มได้ลุกได้ บูลลี่เดินเข้ามาขยับโยกเข้าหาโอ้ยจามศอกเข้ามาครับลอยตัวฟันศอกครับ
เอาละครับพยายามจะยกกันเอาไว้ก่อนครับทางด้านบูลลี่ วงในนั้นไม่ใช่ของมักของถนัดสักเท่าไหร่ครับ เดินหน้าเข้าหาทันทีครับก้องนำชัยเอาละครับถูกซ้ายสกัดก่อน ดักทางดังเลยครับทางด้านบูลลี่
จับจังหวะได้ทันครับล่อเต็มแข้งครับลูกนี้แข้งซ้ายของบูลลี่ ก้องนำชัยตอนนี้แม่ติดใจเหมือนกันครับเดินเข้ามา
เอาละครับก้องนำชัยแม่จะก้าวไปจับไหนก็ถูกดักอีกแล้วครับ แต่ก็อย่างว่านะครับท่านผู้ชมครับเจอกันมาสองครั้งแล้วต้องรู้จักแก้เกมครับเอาละครับขวางหน้าครับก้องนำชัย ตีได้ไม่ได้บูลลี่ยกขยันแล้วผลักออกครับก้องนำชัย
นี่ครับผลักออกให้จับเอาบูลลี่ยิงลำตัวต้องใช้ฟันต่อขวาฟันต่อเสร็จจับในเด้งเข้าซ้ายเข้ามาครับก้องนำชัยนี่นะครับมาเล่งอยู่หน้าบ้านตัวเองครับที่หน้ามุมแดง
ก็พยายามจะเติม speed ของตัวเองต่อเลยครับก้องนำชัยวางด้วยแข้งขวาเสียบด้วยซ้าย บูลลี่สู้ในแล้วครับดูแกตีครับแล้วสับด้วยศอกเติมมาแล้วครับเกมเริ่มดุเดือดมากขึ้นครับ
เอาละครับไม่ต้องดูอะไรแล้วตอนนี้แลกกันไปเลยครับก้องนำชัยเสียบซ้ายมาบูลลี่ก็โต้คืนตลอดเอาแล้วครับแม่ถือว่าถูกแกก็มวยคู่นี้
มาแล้วครับกลิ่นกลิ่นอายความมันครับบูลลี่เดินหน้าอุ้ยแม่ back fist ครับฟาดด้วยแม่จังหวะหมุนตัวแล้วฟาดด้วยท่อนแขนครับเอาละครับ ก้องนำชัยต้องขยับมาโอ้โหแล้วแม่จระเข้ฟาดหางนิดเดียวครับพี่น้อยครับหรือว่ากวางเหลียวหลัง
สวยงามครับจริงสวยงามจริงๆครับแม่ต้องมาดูภาพช้าครับ
โอ้ถ้า
จังหวะลูกนี้นี่ลงตัวที่สุดครับ
ถ้าโดนเนี่ยถือว่าเป็นช็อตสวยงามแห่งปีได้เลยนะครับพี่น้อยครับ
สวยงามสวยงามครับต้องต้องชมครับกล้าแลกกล้าออกครับบูลลี่
โอ้โห นี่แหละครับจระเข้ฟาดหางนักชกต่างชาติแกกล้าครับเรียนรู้มาแล้วนำมาใช้ครับ เดชะบุญไม่โดนเท่านั้นเองเอาละครับก้องนำชัยวางด้วยแข้งขวาอีกครั้ง
มาครับเดินเข้าหาบูลลี่ก็ใช้ซ้ำต่อขวาบูลลี่ของเอาไว้แม่ของล็อกเข้าข้อแต่ยังไม่ได้เด้งครับบูลลี่จะเอาชัวร์ไปถึงไหนครับ
อ่าอะไรครับ ซ้ายจากทางด้านบูลลี่พยายามจะเล่นไปที่พับในก้องนำชัยจิ้มตัดลำตัวปากบในอีกทีตีด้วยซ้ายเติมด้วยขวาครับ
มาแล้วก็นำชัยเล่นขึ้นมาลูกนี้น่ากลัวครับบุลลี่ก็มั่นใจเกินไปก็ไม่ดีครับ
โอ้แล้วดูจังหวะแกดักด้วยฮิรามันแผ่นดินเอาแล้วมีศอกขวานำแต่สวนด้วยหมัดเลยครับบูลลี่
แล้วเติมโดยหมัดหนึ่งสองครับบุลลี่ก้องนำชัยพยายามต่อครับ สายหน้ามาจากบุลลี่ก้องนำชัยเตะขวาเตะขวาเสร็จมัดในต่อจากก้องนำชัย
นี่นะครับแล้วไปปุ้มครับรัดใต้ปีกทำให้การตีนั้นน้ำหนักมันลดลงครับ โยกอีกที พยายามจะปักด้วยศอกซ้ายครับบูลลี่แล้วขวางหน้าเอาไว้ด้วยครับโอ้เขี้ยวจริงๆครับทางด้านบูลลี่อิชาม
โอ้โห ล็อกอยู่ครับจังหวะนี้แต่เสียบไม่ทันครับบุลลี่โอ้ตอนนี้ทั้งก้องนำชัยนี่หน้านี่แดงเถือกไม่ว่าเลือดครับ จับไหนมาบุลเด้งทาง วงในนี่มีเด้งเข่าซ้ายก่อนจากบุลลี่
ก้องนำชัยต้องเบียดเลยครับวางด้วยแข้งขวานำแต่โอ้เตะปุ๊บเนี่ยบูลลี่แกสับซ้ายสวนเลยครับอะไรครับแล้ววางแข้งดักไว้อีกครั้งก้องนำชัยพยายามจะยึกยักล่อหลอกเอาละครับ โอ้ถูกเตือนบ้างเลยครับทางด้านบูลลี่อิชาม ถอยเชิงรับไปนิดหนึ่งเอากระโดดเข่าลอยอีกที ทางด้านก้องนำชัยจับมัดได้แล้วแต่นี่แหละครับแม่ช้าไม่ได้เลยครับทางด้านก้องนำชัย
เอาละครับโดนคนละครั้งครับการเตือนดูว่าจากนี้ไปครับใครถอยไม่ได้ครับ อาหุ่นตัวสกัดยังไม่ได้ต้องใช้เตะขวาบุรีพยายามพันศอกโต้
เอาละครับ ขยับเข้ามาวางด้วยซ้ายแล้วเข่าลอยคาเอาไว้ตื้อแม่ต้องบอกว่าคืนไม่ได้ด้วยครับทางด้านบูลลี่อีชามเอาละครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับ
เกมยังบีบหัวใจครับตอนนี้ครับต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจบุรีลอยตัวเตะซ้ายเข้าไปครับเอาละครับก็นำชัยว่ายังไงล็อกในมาตีไม่ได้ใส่แล้วตอนนี้ครับ
เกมนั้นต้องบอกว่าลุ้นระทึกครับ เอาละครับในช่วงโค้งสุดท้ายปลายทางครับ ซ้ายเข้ามาหลุดคืนขวาก็หลุดครับ เอา ยังมีเวลาแม่เอ้าโอ้โหโอ้ยแต่ว่าดอกนี้ส่งท้ายครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเกือบช็อกครับ ไปเล่นกับทางด้านบูลลี่อีชาม กระโดด ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าท่าอะไรครับหมุนตัวสองชั้น พยายามจะเตะดาบแรกหลุดดาบสองหลุด โอ้โห แล้วจังหวะหลุดเข้ามาเนี่ยไปถูกก้องนำชัยครับแกเตะเข้าไปเต็มๆเลยครับ โอ้ก็ถือว่าเสียหายเหมือนกันนะครับ โค้งสุดท้ายพอดีเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับสามนาทีที่ผ่านมาเลือดไหลออกมาครับทางด้านก้องนำชัย จังหวะมัดตีครับ แล้วนี่ครับปักศอกพยายามจะย้ำเข้าไปที่บริเวณบาดแผลกลางหน้าผากของทางด้านก้องนำชัย โอ้แต่ว่ายกสุดท้ายนั้นก็เดินได้ดีเลยครับก้องนำชัย เตะซ้ายนำเข้ามาแล้วพยายามจะเข่าลอยครับ ลูกสุดท้ายนี่ ดูครับหมุนตัวเตะดาบแรกหลุดพยายามจะหันมาอีกทีหลุดครับแต่นี่ครับ ไม่หลุดเต็มเต็มครับเรียกว่ายิงจุดโทษเลยครับกลางหน้าอกครับโอ้สวยงามของก้องนำชัยก็ไปบนเวทีกันเลยครับ
น็อกไปหนึ่งแตกไปอีกหนึ่งนะครับโหดตามสไตล์แม็กซ์มวยไทยของเรานะครับ ตอนนี้ลองไปชมดูปลอดวัดความมันก่อน Ladies and gentlemen, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner! Summer Cup Draw! Coming up next, ladies and gentlemen, Thailand takes on the Netherlands here at Max Muay Thai!